วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของก้อนของต่อมไทรอยด์นะคะ ต่อมไทรอยด์ก็จะเป็นต่อมที่อยู่บริเวณตรงกลางคอนะคะ ซึ่งคนไข้เนี่ยก็อาจจะมาด้วยอาการที่มีก้อนได้นะคะ ซึ่งเมื่อเราเจอก้อนที่ต่อมไทรอยด์เนี่ยสิ่งที่ต้องพิจารณามีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือ1นะคะก้อนนั้นเป็นก้อนที่ทำให้เกิดไทรอยด์เป็นพิษหรือเปล่านะคะ อันที่ 2 ก็คือก้อนนั้นมีโอกาสเป็นมะเร็งหรือเปล่านะคะ ส่วนก้อนที่ไทรอยด์เป็นพิษนะคะ ก็อาจจะสังเกตได้ว่าถ้าคนไข้มีอาการที่สงสัยไทรอยด์เป็นพิษ เช่นเหนื่อยง่ายใจสั่นกินจุน้ำหนักลดนะคะ อันนี้ก็ต้องไปตรวจนะคะว่ามีการทำงานไทรอยด์ผิดปกติหรือเปล่านะคะ อันดับ2นะคะก้อนที่เราสงสัยมะเร็งนะคะ คนไข้ก็อาจจะมาด้วยก้อนที่โตขนาดโตเร็วมากนะคะ ก้อนมีลักษณะติดนะคะ ไม่เคลื่อนไหวนะคะ หรือมีเสียงแหบ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่บ่งชี้ว่าอาจจะเป็นมะเร็งได้นะคะ step ต่อไปนะคะ นอกจากเจาะว่าการทำงานไทรอยด์เป็นอย่างไรนะคะ การตรวจอัลตราซาวด์ต่อมไทรอยด์เป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะคะ เพราะว่าการตรวจอัลตราซาวด์เนี่ยก็จะสามารถบ่งบอกได้ว่าก้อนเนี่ยมีลักษณะที่สงสัยว่าจะเป็นมะเร็งของต่อมไทรอยด์หรือเปล่านะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถคัดแยกได้ว่าก้อนเนี่ยมีลักษณะแบบไหนนะคะ และขนาดที่เกินไซส์กี่เซนติเมตรเนี่ยที่เราต้องพิจารณาตรวจเพิ่มเติมต่อไปนะคะ การตรวจเพิ่มเติมต่อไปนะคะ เพื่อดูว่าก้อนเป็นมะเร็งหรือเปล่า ก็คือเราก็จะใช้เข็มขนาดเล็กไปเจาะที่ก้อนที่ต่อมไทรอยด์ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูว่าก้อนนี้มีความเสี่ยงไหมนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการมีก้อนที่ต่อมไทรอยด์เนี่ยจริงๆแล้วมีแค่ 5-10% เท่านั้นนะคะที่เป็นมะเร็งของต่อมไทรอยด์นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นก้อนเนื้องอกธรรมดานะคะ ยังไม่ต้องกังวลใจอะไรไปนะคะ ให้ตรวจไปตาม step ดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือตรวจเลือดนะคะ ตรวจอัลตราซาวด์ไทรอยด์แล้วก็พิจารณาอีกทีหนึ่งว่าต้องใช้เข็มเจาะดูดชิ้นเนื้อหรือเปล่าค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยมาประเมินกันต่อไปค่ะ